สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องได้กบมาสองตัวเนาะครับพี่น้อง ว่าสิอ่อมกบเนาะครับพี่น้อง ใส่ผักกะแยงเนาะครับพี่น้อง ใส่หมากหุ่งเนาะครับพี่น้อง กำลังฝานอยู่เนาะครับ อ่อมกบใส่ผักกะแยงใส่หมากหุ่งเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ซื้อมาสองตัวเนาะครับ จากตลาดเนาะครับ ช่วงลงไฮ่ลงนาบ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง อ่อมกบใส่หมากหุ่งแบบนี้แซ่บแซ่บเลยครับพี่น้อง ขึ้นจากดำนาใหม่ๆเนาะครับ ไปซดอ่อมกบใส่หมากหุ่งเนาะครับพี่น้อง ซอยหมากหุ่งเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิอ่อมใส่กันกับกบกับผักกะแยงเนาะครับ หอมเนาะครับพี่น้อง ใส่บักพริกหน่วยนำเนาะครับ แซ่บๆเลยครับ กับบ้านเฮาจ่อยอีสานมื้อนี้ ฝีมือแม่บ้านเนาะครับ มื้อนี้ซอยกันเฮ็ดเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนอ่อมเลยครับ ครับพี่น้อง กบคั่วสุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เติมน้ำลงไปเนาะครับพี่น้อง ช่วงเวลาตัดตอนเนาะครับ มื้อนี้ อ่อมกบใส่บักหุ่งเนาะครับพี่น้อง ใส่ผักกะแยงเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ฝากขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสาน เอาบักหุ่งใส่เลยบ่ มันโอเค เดี๋ยวรอกบสุกก่อนเนาะครับพี่น้อง รอให้กบสุกก่อนจักหน่อยเนาะครับ ก่อนเนี่ย เดี๋ยวก็จะตามด้วยมะละกอเนาะครับพี่น้อง โอ้ สมัครบักพริกครับพี่น้อง มื้อนี้กันบ่ไหวครับ คั่วกบ เข้าในจมูกเลยเนาะครับ แสบคอเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดเนาะครับ คั่วสุกแล้วเนาะครับ เนาะ ก็สิเอาบักหุ่งลงเนาะครับ น้ำใส่ส่ำนี้สิแม่ มันสิได้ซดบ่ล่ะ
ดูก่อน
ใส่ผงชูรสลงไปก่อนเนาะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ครับพี่น้อง เกลือ ใส่เกลือลงไปเนาะครับพี่น้อง น้ำปลาร้าเนาะครับพี่น้อง วันนี้อ่อมกบใส่มะละกอเนาะครับ ภาษาอีสานก็บักหุ่งเนาะครับพี่น้อง มีตำบักหุ่งนำครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่ขนมจีบเนาะครับพี่น้อง เตรียมไว้แล้วเนาะครับ แล้วก็สิตำบักหุ่งนำเนาะครับพี่น้อง พริกหลอครับพี่น้อง ลูกโดด ลูกโดดครับพี่น้อง ลูกโดด ใส่ลูกโดดลงไปแล้วเนาะครับพี่น้อง รอให้กบสุกแล้วก็สิเอาบักหุ่งลงเนาะครับ เมนูวันนี้เนาะครับ อ่อมกบใส่บักหุ่งเนาะครับ แล้วก็มีตำบักหุ่งใส่ขนมจีบนำเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อครับเด้อนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เนาะครับ ที่ยังคอยเติมกำลังใจอยู่ตลอดเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกๆ ท่านเนาะครับ วันนี้พาไปเฮ็ดอ่อมกบเนาะครับ ใส่บักหุ่งเนาะครับพี่น้อง อีกเมนูหนึ่งเนาะครับ ที่เวลาเฮาดำไฮ่ดำนาขึ้นเนาะครับพี่น้อง เฮาสิอ่อมบักหุ่งใส่กบเนาะครับพี่น้อง ใส่ผักกะแยงเนาะครับ แซ่บแซ่บเนาะครับ ขึ้นจากดำนาใหม่ๆ เนาะครับพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่เนาะครับ หิวข้าวเนาะครับ ซดอ่อมกบใส่บักหุ่ง จวดดีขนาดเลยครับพี่น้อง เอาบักหุ่งลงเลยเนาะครับพี่น้อง เอากระปุกแม่แล้วเนาะครับ ครับพี่น้อง ใส่บักหุ่งลงไปเนาะครับ โอ้ บักหุ่งนี่บ่แม่นหลายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวยุบลงไปก็พอโดนน้ำร้อนแล้วก็อ่อนเนาะครับพี่น้อง แล้วก็บ่หลายเนาะครับพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดตอนใหญ่ๆ แหน่จักหน่อยเนาะครับ ถ้าเฮ็ดตอนใหญ่ๆ มันก็ เวลาเฮาไปกินมันก็สิ ถ้าเฮ็ดตอนน้อยมันสิยุบเนาะครับพี่น้อง เวลาโดนน้ำร้อน เวลาบักหุ่งโดนน้ำร้อนก็สิเละเนาะครับ เฮาเฮ็ดตอนใหญ่ๆ แบบนี้เนาะครับพี่น้อง ครับ เฮ็ดง่ายๆ เนาะครับ สไตล์อีสาน บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดกินแบบบ้านๆ เนาะครับ เฮ็ดกินแบบบ้านๆ เฮาเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง บักหุ่งเริ่มอ่อนเริ่มนิ่มแล้วเนาะครับ พอโดนน้ำร้อนเนาะครับ เว้าพื้นใส่มะระนำจั่งสิคักเนาะครับ ถ้ามียอดมะระ ขมๆ จักหน่อย ครับพี่น้อง เอาไว้จักหน่อยเนาะครับ เดี๋ยวอ่อนก่อนเนาะครับพี่น้อง หมดแล้วเนาะครับ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงชูรสแล้วเนาะครับ ใส่เลย โอ้ หอม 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 หอมแล้ว หอมแล้ว ผักกะแยง ผักกะแยง ใส่แกงกบ ใส่อ่อมกบ ใส่มะละกอ ครับ ผมเปื่อยเลยครับ ยกเลยเนาะครับพี่น้อง ครับ สำหรับเมนูนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละครับพี่น้องเนาะครับ ร่วมรัดตัดตอนเนาะครับพี่น้อง ก็ค่อยไปกินข้าวนำกันเนาะครับ อ่อมกบเนาะครับพี่น้อง ใส่บักหุ่ง ใส่ผักกะแยงเนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจผมนำเด้อครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ